เอ้ยค่อยๆเดินลูกไม่ไหวไม่ไหวค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อย่าวิ่งอย่าวิ่ง <coughs> เดินเอาอย่าวิ่ง เดินเอาเดินเอานู่นนู่นนู่นใครเนี่ยหวัดดีด้วย ผ่านทางหวัดดีด้วยหวัดดีจ้าแล้ว จ้าด้วย อ่ะจุ๊บจุ๊บส่งจูบเลย ส่งจูบยังไงจุ๊บยังไง จุ๊บยังไงจุ๊บยังไง จุ๊บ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 ยังไง เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวได้กินนมแล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บได้กินนมแล้ว จุ๊บแล้วจะได้กินนมแล้ว <coughs> มาหาพ่อแล้วมาหาพ่อแล้ว ไปไปบุญวนมาหาแม่นู่น นู่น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 หาแม่ นู่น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 นี่ เฮ้ยค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งค่อยๆเดิน เดินยังไม่เก่งเลยค่อยๆเดิน
น้องน้ำลินกินไม่หมดก็หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะลูก
เดินแข่งกัน
จะไป
เข้าเส้นชัยแล้ว
แต่ลุงแผนอ่ะ ไปดิ
ไปต่อค่ะ
ค่ะเก่งค่ะ
น้ำนินคะ น้ำนินคะ มาเล่นเดินด้วยกันแล้วเอาเดินแข่งกันนะเดินแข่งกันเดินแข่งกันเลยเดินแข่งกันเลย เดินแข่งกันเลย เดินแข่งกันเลย เอาเดินแข่งกันนะเดินกับน้ำลินนะเอาหนีน้ำลินเราไป
ถ้าตัวเองมองเขาไม่ให้เขาอุ้ม
อ่ะป้าเร็ว
จะมอง
เอาไปไหน
เต็มที่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มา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 เร็ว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  เร็ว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  เร็ว เร็ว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  เอาเดินดีๆเดินดีๆ มาออกมาแดดเลยเหรอก็ดีนั่น น้ำเลียนไปไหน เอา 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 บ่ยอมอีหลีเดียววะ มันจะเอา โอ้ย อย่าไปบายหน้าตัวเองนะมันคันนะลูก เอ้ยหมักคักเนาะ เดินดีๆลูกเดินดีๆ เดินดีๆเดินดีๆ เดินดีๆลูก เดินดีๆทั้งลมทั้งยางมันนี่เอาเอาเอา เอาเอา มาพี่มาพี่มา มามาพี่พี่พี่ มาพี่มา มานี่เร็วมานี่เร็ว เอาเอาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน มามามา ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินไปหาน้ำลินเร็วเดินไปหาน้ำลินเร็ว
นั่น
นั่นน่ะน้ำลินน่ะ
ย่าแม่อยู่นี่นั่นบัตรนะอุ้ย
เปลวคืนไปน่ะของมีย่านั่นน่ะ
น้ำลิน ไปลูกไป
น่ะไปเอาพัดลมคืนน่ะน่ะพัดลมมีย่าไปเอาคืนไป น่ะเห็นไหมเนี่ยพัดลมอ่ะ พัดลมอ่ะพัดลมมีย่าน่ะ
เอาพักก่อนลูกพักก่อนมันเหนื่อย น้ำลินมานี่ลูกน้ำลินน้ำลินคะมานี่ลูก มานี่ก่อนเร็ว พี่แขนถ่ายรูปหนูกับลูก
อัด VideoGuru อยู่
น้ำลินมานี่แล้ว ใส่
เปียพัดลมมีย่าคืนแล้วนะอยู่น้ำลินแล้ว อยู่กับน้ำลินแล้วไปพัดลม
เอาเลยเนี่ยวันนี้
เร็วเร็วเร็ว เร็วพัดลมนั่นน่ะเห็นไหมพัดลมอ่ะ ไปเอาคืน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 เอาไม่ให้เอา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 พัดลมเราคืนมา เอาพัดลมเราคืนมาเร็วๆพัดลมเรา พัดลมมีย่าไงลูก พัดลมมีย่าไปเอาคืนมา นั่นน่ะอยู่กับน้ำลินน่ะเร็ว นั่นแหละไปเอาคืนมา ไปเอาคืนมาเร็วเร็ว เร็วเร็วไปเอาพัดลมนะพัดลมเรานะ เห็นไหม เร็วเร็วไปเอาพัดลมขึ้นมาน่ะพัดลมอยู่กับน้ำลินน่ะเร็ว ขอคืนขอคืนเอาเอามานี่เอาเอามาดิเอาเราเด้อบัดนี้ เอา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 ไปเอาพัดลมคืนมา น่ะ
พัดลมหนูน่ะ
เอาพัดลมคืนมาเร็ว เร็ว
น้ำลินน่ะไม่ให้นะลูก เอามาหนูมาเก่งยังเลยอ่ะร้อนไหมลูกร้อนไหม ดูของเจ้าของ หนูนั่นน่ะจำได้ กระเป๋าหนูเหรอลูก กระเป๋าหนู
อันนี้มานี่มานี่มาดูเป็ดดิลูก นี่เป็ด จับเป็ดแล้ว เป็ดตัวใหญ่แล้วเออนั่นแหละ อืม
มาแล้วมาขอแล้วขอ มีย่าแม่อยู่นี่ลูกน้ำลินคะไม่ไปลูก มีย่าโอ้พี่แผนพี่แผนพี่แผนหินพี่แผน น้ำลิน
น้อง เด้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 เอามาคืนป้าเหรียญเอามาคืนป้าเหรียญ เอามาคืนป้าเหรียญ เอามาให้ป้าเหรียญเร็ว เอาให้ป้าเหรียญค่ะ เอาให้ป้าเหรียญป้าเหรียญขอป้าเหรียญขอเอาไปให้ป้าเหรียญไป
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ป้าเหรียญขอนะไปเอาไปคืนป้าเหรียญขอป้าเหรียญขอแม่ไม่ได้ขอ
ย่าไปเอาก็ไม่ให้
ไม่ให้เลยเหรอ ไม่ของตัวเองก็มี น้ำลายย้อย
หินหิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินระวังแล้วลูก เนี่ยเดินระวังเดินระวัง เดินระวังเดินระวัง เออ <coughs> มานี่แล้ว เฮ้ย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 เออคนชอบ กับพ่อผ้ามานั่นเนี่ย ระวังล้มนะลูก ระวังระวังล้มนะลูกจ้าแล้วจ้าแล้ว จุ๊บไง
จุ๊บจุ๊บไง
จุ๊บส่งจูบแล้วส่งจูบแล้ว ส่งจูบยังไง จุ๊บไม่บ่ายแล้วไม่บ่ายแล้วไม่บ่ายนู่นไม่บ่ายนู่นไม่บ่ายแล้ว ไม่บ่ายไม่บ่าย
เก่งยังเลยคนสวย
ไม่บ่ายแล้วไม่บ่ายไม่บ่ายยังไง ยังตื่นอยู่ไม่ทำ เอา ล้ม
นี่ยังนอนกลางวันอยู่ไหมคะ
นอนครับ ก็ช่วงเช้าแล้วแต่อารมณ์ช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายบางวันก็นอนเช้าช่วงบ่ายห่วงเล่นก็ไม่นอน
แล้วตอนเย็นหงุดหงิดไหมคะถ้าไม่นอนตอนบ่าย
ก็งอแงเป็นธรรมดาทุกคน ทุกคนนั่นแหละเป็นทุกคนนั่นแหละถ้านอนไม่เต็มอิ่มก็งอแง
นี่คนแรกปะคะ
ครับคนแรกแล้วก็คนเดียว <laughs> อายุเยอะแล้ว40ก็เกือบไม่ได้นั่นแหละ เกือบไม่ได้ เอาส่งจูบแล้วบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายยังไง บ๊ายบายยังไงบ๊ายบายยังไง บ๊ายบายยังไง ไม่ บ๊ายบายยังไง บ๊ายบายยังไง บ๊ายบาย ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่เลยส่งจูบบ๊ายบายแล้วก็ยกมือแต่ฟ้า
ทำทุกอย่าง
ก็สอนเขา
อยู่ข้างนอกไม่ทำเลย
ไม่กลัวตื่นคนอยู่ <laughs> นี่ไงทำบ๊ายบายเลยบ๊ายบายแล้ว
เดิน เดินเดินไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ ตะเกียก็ทั้งยืนทั้งเดินทั้งล้มทั้งเดินทั้งล้มตะเกีย
โอ้เก่ง
อันนี้ก็เริ่มเดินชอบนะเนี่ย
อืมชอบเดิน
เขาไม่เจอ
ยังยืนอย่างเดียว
ป่าหญ้าเขาไม่เคยเจอสักทีชอบทีนี้ก็เดินใหญ่เลยทีเนี้ย
อืม โอ้
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายครับไปแล้วครับไปแล้วลูกคนเก่ง
จุ๊บลูกจุ๊บ จุ๊บลูกจงจุ๊บลูกจงจุ๊บยังไงจุ๊บยังไงจุ๊บยังไง จุ๊บยังไง จุ๊บยังไง
บ๊ายบายพ่อหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คนเก่ง
บ๊ายบายเอาเห็นบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว ทำมือละ ทำมืออยู่ ฝึกเขา
ไปแล้วค่ะ
เขาไม่ทำเราก็ยกมือเอาเดี๋ยวเขาก็จำของเขาเอง